เดี๋ยวเรามาดูหน้านี้หน่อยครับ แต่ย้อนแสงหน่อยนะครับ เพราะฝั่งนู้นมันเข้าไม่ได้ครับ ฝั่งนู้นก็สวยแหน่น้อยๆด้วย ฝั่งนี้แหน่เยอะ และอุปสรรคก็เยอะครับ ถ้าได้ปลานี่ตอนเราขึ้นเนี่ย แหน่มันหนา ไม่ไปทางอื่นเลย ก็น่าจะมีตัว ดูมันก็มีผุดมีจิบ อือฮึอือฮึ อือ นี่แหละปัญหาตอนขึ้นนี่แหละ โอ้โห กัดจนได้ ขอกลับกล้องก่อน ได้แล้วครับ กะไว้แล้วแหละว่ามันน่าจะมีตัวแต่ฝั่งนู้นสวยกว่าครับ นี่ครับ ย้อนแสงมองไม่เห็นกล้องเลย กัดเป็นยักษ์ยางแก้ขันจิ๋วนะครับสีทองครับ ปลาช่อนอ้วนๆเลยครับ ยังไงก็ฝากผลงานของผมไว้ด้วยนะครับกับยักษ์ยางสุดยอดมากครับขอบคุณครับ